คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้แหละครับเราก็มามาต่อกันเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมเองก็พักตามคำขอไปสักก่อนแล้วครับทุกคนเพราะว่าผมโดนยับยับเลยนะครับ สามสี่ เกมแล้วไม่รอดนะครับทุกคนมาดูนะเกมนี้ลองเลือกเล่นเองนะครับกิเลนไม่ได้เล่นนานแล้วลองมาเล่นดูเนาะก็เล่นอยู่ในช่วงเวลานะครับสามทุ่มเอ้ยสามทุ่มห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มสี่สิบนะครับทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะเกมกิเลนนะครับค่าย พี จี นะทุกคนไม่มีใครขอมาจะเล่นเองนะครับทุกคนเกมนี้โอเคเอาทุนมานะครับเจ็ดร้อยนะครับทุกคนมาดูกันเนาะไม่ต้องพูดอะไรมากไปกันเลยดีกว่าเนาะโอ้ยซื้อแพงไปเอา bet เท่าไหร่ก่อนดีครับ bet แปดแล้วกันกำลังดีหกร้อยโอ้โหเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็พักนี้จับแต่อะไรก็ก็ไม่แตกเลยนะทุกคนรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะผมดวงผมนี่น่าจะต้อง <laughs> ต้องใช้คาถากันแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหดูไม่เข้าเลยอ่ะเฮ้ยเอาหมุนฟรีไปดอกนึงโอ้โหไม่มาเลยว่ะอะไรครับเนี่ยขอไหลๆหน่อยโอ้โหขาดช่องแรกขาดเหรียญช่องแรกเมื่อกี้ขอเป็นตัว J สักตัวนึงอะไม่มาเลยสักอันหนึ่ง <laughs> แปลกนะครับทุกคนโอ้โหคูณสิบเองอะไม่น่าเชื่อเลยเป็นไปได้นะครับจบแล้วครับทุกคนซื้อไปเจ็ดร้อยได้คืนมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำตาเล็ดเลยครับเจอแบบนี้แล้วสองร้อยผมจะซื้อเบ็ดไหนละงานนี้เอาได้เบ็ดสามนะครับทุกคนโอเคไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะเพราะตอนนี้รอไม่ได้แล้วครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหอย่างที่เห็นเลยครับเล่นเกมไหนก็ไม่ไปไม่รอดจริงๆนะเอาเก็บคูณไปก่อนเก็บคูณไปก่อนเออ K มาช่องสาม J มาช่องแรกไม่มีอะไรมาเลย <laughs> เก็บคูณไปก่อนครับไม่ได้อะไรเลยกระตุกไปทีไม่เอาละห้าวไปห้าวไปสวยห้าสิบครับมีต่อแน่ๆเออสวยดิอย่างงี้มีจริงด้วย <laughs> เออ้าว เอ โอ้โห เอ มาเนี่ยนี่ช่องแรกต้องเป็นอะไรนะเหรียญน่ะถึงจะได้โอ้โหไม่ได้นะทุกคนรางวัลก้อนโตไปที่แปดสิบสามครับผม ยังได้ไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย ขอแจมแจม โอ้โห ร้อยยี่สิบ บ้าไปแล้ว อ่ะบวกมาอีกหนึ่งสปินนะครับทุกคน ตอนนี้ขึ้นคูณสิบห้าเอง โอ้โหไม่ได้อะไรเลย น่าจะเรียบร้อยครับเล่นเกมไหนก็ไปหมดเลยตอนนี้เอา bet สิบแล้วกัน โอ้ย bet สิบ auto นะครับจัดไป ผมคิดว่า scatter จะมา <laughs> ตกซะแบบ ตึบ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  ตึบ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  อ๋อมา โอ้โหโถถัง น่าจะไม่รอดนะครับเนี่ยดูทรง หกสิบสุดท้าย ห้าสิบ สี่สิบหกโอ้โหเหลือสามหกแล้วครับทุกคนเอา มาเป็นอะไรเอ่ย ไม่ได้ อุ้ยกดอะไรเนี่ย โอ้โห สูตรสูตรสูตร เดี๋ยวถ้ากลับขึ้นไปได้นี่เฮไม่ออกฮาไม่ออก <laughs> สูตรสูตรทำกดผิดเฉยๆนี่เอาเป็นไง เออเป็นไงแล้ว ก็บอกแล้วแกงกดผิดเฉยๆ scatter มาหรือเปล่าล่ะ เอาแล้วไง เอามา มาดิโอ้โห ลุ้นต่อครับทุกคน แล้วก็ ตรวบตรวบตวบตัวไปอีกทีโอ้โห ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามีต่ออีกเอ้า โอ้โหทุกคน เอายังได้ลุ้นต่ออีกนะประกาศต้องมาแหละช่องสามถ้า scatter ไม่มานะ อือหือจบจนได้ จบไปที่แปดสิบนะครับทุกคนโอเคจัด auto ไปอีกสิบครับ แม่งไม่รอดอีกแล้วอะ เออ ทำไมเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยช่วงนี้ เล่นไม่ค่อยโดนเลยเกมไหนก็ไม่ได้เลยนะครับทุกคน แต่หมดแล้วก็อย่าไปอย่าไปเอาชนะเขาครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ทุกคน เฮ้ยโดนอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห อ่ะเหลืออีกสามสิบสุดท้ายจัดไป หมดแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยไม่รอดจริงๆว่ะ อะไรวะ โคตรอะ โอ้โห สงสัยวันนี้ต้องพักแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ขอไปเสริมดวงตั้งสมาธินั่งสมาธิก่อนละกันนะครับทุกคน เนี่ยตามที่เห็นเลยทุนมามากทุนมาน้อยก็ไม่รอดนะครับทุกคน แต่ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ว่าดวงผมจะเป็นยังไงนะ วันนี้ผมพักละกันนะครับทุกคนเอาแค่นี้พอนะ ก็เนี่ยห้าเกมติดนะครับ ไม่รอด เป็นไปได้นะครับทุกคน โอ้โห สงสัยได้เขามาเยอะเกินนะ ตอนนี้ดูดยับยับเลยอ่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาแก้นะ ฝากไว้ก่อนนะครับทุกคนก็แตกไม่แตกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องแอดเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ โอเค ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ห้าเกมรวดเดี๋ยวขอคืนหนักๆ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ ขอพักเลยนะครับ แบบนี้โอเค บายครับผม